อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
มาแม่ย่ามากิน
จำบ่
เฮ้ยเขาทำอะไรกัน
ว่า
ทำไมทำแบบนั้น
ไอ้ให้ไปเฮ็ดเฮือนบ่คือเฮ็ดจังซั่น
เพื่อนครับผมก็มาสองสามสามงานเลย
หางานบักย่อม
เออ
อ๋อ
แล้วว่าเสาไฟ
กบข้าวลำไยป่ะก็เลยคักของเรา
คนไปหัวเด้อ
ก็จะไปแก๊สเสาไฟเฮ็ดเดินไฟไหม
อ๋อ
ฮัดโหลดมันยังหวานบ่แซ่บ
มาไปในบ้านพี่เสือ
เอาคำเสาไฟเลยตำไม่เผ็ด
มะยมมันมีเหรอมะยมหวานอ่ะมันไม่มีหรอกมะยมหวานอ่ะ
ขนมจีนเขานุ่มดีเด้ ขนมจีนมันนุ่มดีพูดถึงอะแซ่บบ่กระดาษ
มาเด้อตำบะฮุ่งเด้อ
พูดได้ละแบดบอยเขามาบอกมันจะตำหง
มาเด้อผู้ใดบ้านได้กินข้าวก็ได้
ทางตะวัน ส่วนเขาคุณตำหงก่อนเด้อ
เออ
อย่าให้ย่าเด็ก
กินท่วมหอดเด้อ
อันไหนอนุบาลปุ๊
เด้อ
มันหอนมันหอนมันมีแนวเฮ็ด
อันไหนอนุบาลใช่ไหมอ๋อมีอนุบาลกินอยู่
อันนี้แหละสองขวดเรา
เรื่องเดียว
ถ้าไม่อนุบาลไม่กิน
อนุบาล อนุบาลมากินได้อยู่แล้วนะ
มันเผ็ด
โอ้ยอันแล้วจะว่าได้ทุกบุมาหอยนั่น
จ้าพูดน้ำปลานะ
ต้มหอยต้มนัวๆเด้อมันจังแซ่บ
น้ำแล้วบ่เดือดบ้า
บ่นัวมันขมนะ
โอ้ย เอาอุ่นในสุดนะ
มาเด้อกินข้าว เอาพักมานำแน่ บางมื้อมันว่าพาพันนี่มาโดนแรกคือว่าเบิ่งมันพาไปล้างมือ
ฮะ
เมื่อเอาพักมานำป้าจะได้ไม่เอามา
บ้าบ้า
ไม่ถือมา
หลาย
เอากันถือแกงหม้อกันเกลือ
แม่จ้า
โอ้ยทิมก็ได้ก็ได้ดอกโทรศัพท์นั่นน่ะ
นี้เนาะ
จ้าจะเบิ่ง
มันก็ปวดโพเพราะหอมก็มาหยอดเดียว
เอาพัก
คนเป็นสิบ
เอาพักมานี่
กันเอาอันนี้มาเนาะเอาหอยมา
เครื่องเขาเตรียมออก
เอาสาด
ว้าแห้งพร้อม
แล้วใช้เงิน เครื่องน่ะ
แต่มันเครื่อง
เอาบักหอยมาจะให้ยังไงเอามือจิ้มเอาบอก
วันยาไป
โอ้ยไม่ก็ไม่ได้ซื้อ
ถามลุงเสือดิ ทำไมแล้วลุงเสือมันน่ะ
สามรอบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นเธอยาเขาเลยมาเอาไม้แถวนี้
จ้าคุณสุวนาเพิ่งลงเมื่อกี้เป็น
เออเอาใหม่ข้าว
ไปเห็นภาพเก่าๆก็เลยอืม
เอามาอะไร
ลุงเสือเราไปนำบอก
ก็เลยลง
แซ่บแซ่บ
มันย่องมันต่
แซ่บ
น้ำมันยังไงนั่นขวดน้ำมันแดงๆเมื่อ
โอ้ยถอดปลาซื้อมาแซ่บปัจจุบันเลยล่ะ
ตอนแรกเนี่ยอยู่ฝาเนี่ย
บอแต่ว่า
บอกตำฮวงแซ่บ
เพิ่นตำเด้เพิ่นจะย่อง
เปล่า
อ๋อน้ำเปล่า
เปล่า
เขามา
กะว่าจะไป ว่าจะพาไปเที่ยวที่สิบเอ็ดวันหยดน้ำมนต์พอดีแล้วพาพี่โอมไปเที่ยวสิบเอ็ดเดี๋ยวจะไปเป่า
เสือ
Happy Birthday ให้เพื่อนอยู่
เอาใส่จอ
เขาบอกว่า พ่อถาม พ่อถามบอกว่าโมนวันเกิดปีนี้อยากกินอะไรไหมลูกว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไร อืม พ่อก็คิดว่าลูกจะได้ iPhone iPhone ลูกอยากจะได้ด้วยนี่ ลูกบอกว่าพ่อขอทุเรียน
เบยป้าไม่จิ้มแล้วเนี่ย
หาพระ
ฮะ
เอา
บอส
ดีดีไหม
ไม่จิ้มบักหอย
มางานนะเออ
งัดแขวเขาออกซะจังสี่นะ
งัดเอาเบิดโหลดมันจังไม่ได้ยาม
ผ้าผ้ากระไดผ้าผ้าฟื้นนะปุ๊
โคตรได้แต่ว่าไม่
ไม่จิ้มบักหอยกับไปสิงัดแขวออกปวดพ่อเลยอะ
โอ้ยว่าสิซื้อไม้อันก็ขาด
อันนี้ได้ไหมผู้ใด
หลายเมื่อไม้บ่เป็นหยังไม้ดัดติด
ไม่ดันทุกนิด
เออพาไม้ไล่ไว้อย่างนี้มาพี่
อะ เอานี่อะปุ๊
มาคอยเฮ็ดให้
เอาไม้นี่ก็ได้มันจะได้ตีมัน
ของหมักน้ำมัน
เออมาคอยเฮ็ดไว้ให้มาเอามาพี่มาพี่
ทันตะวันจำได้หรือเปล่า
ให้เราเฮ็ดจ้ะเบิ่งคนละเอ็ดเถอะ
เออ เออเอามา
ปีที่แล้วหรือเปล่าทันตะวันให้เค้กน้ำมนต์มาน้ำมนต์บอ
เป็นอยู่ค่อยให้เอ็ด
บ่
กว่า
เออ
แม่ปีหน้าขอเค้กทุเรียนนะว่าสั่นว่าแม่ว่าแม่จะพาไปหาที่ไหนนะลูก
นี่
ไอ้นั่นแหละแต่ว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ย จะออกไปจะพาพี่โอมเขาไปเที่ยวนัดกันแต่ยังไม่ก็บอกลูกไว้ว่าสิบเอ็ดนะลูก
เผ็ดไหม
กับเพื่อนๆเขาแต่เขาคุยกับเพื่อนเขาอยู่
บอกเนื้ออย่าเอาไรเอาเลยแบบ
อืม ถ้าได้วันก็จะเป็น ก็จะเดินทางไปวันที่สิบเอ็ดก็จะแต่เดี๋ยว confirm จากพี่โอมตอนเย็นก่อน
หักครึ่งเด้อหักครึ่งเด้อ
อีกแล้วบอย
หักครึ่ง
ป๊
หักตาดีคือบ่หักว่าปันมันกินโลด
อดยาวกับยาวไปโทษกับทาง เอาฮักครึ่ง
บักมืดมึงอย่าเฮ็ด
โอ้ยโพดโพดละบาดไล่กับไล่โพดไล่โพด
บักขวงเอ้ย
เอา
ตื่นนอนมาละขวงโลด
เมื่อวานไส้มันเอาพูนไปดึงมาเบิด
มูยปุ่ม
เครือเลย
ห่างเลย
โอ้ยอย่าอันตายอีเบะว่าโอ้
พวกไปเอาเขาจะจมแม่นล่ะ
ไส้มากอันนี้สองเทือเบิดแล้ววะบ่ได้
แม่น
เออ
เคี่ยวอีกแล้วว่ะ
ก็จะใส่แล้วรอบหน้าก็จะบ่ได้ใส่
อืม
มันมันก็หัวดี
รอบหน้าก็บ่ได้ใส่ครับ
อืม
บ่กล้าใส่
บ่กล้าใส่ดิ
เอาข้าวเจ้าได้ถึง
ถ้าเพื่อนเพื่อนโอมไปด้วย
นี่เล็กที่เขา
บวงก็บ่มีเนาะ
ป้าก็
นี่นี่เป็นพวกอะไร
ถือว่าได้ให้ลูกไปแบบว่ามีเพื่อนไปด้วยเขาจะได้มีความสุข
ตำหุ่งอ่ะ
จะได้แบบทุกครั้งพาพี่โอมไปเที่ยวเนี่ยโอมจะอยู่แต่ในห้องไงแต่ถ้าพากลุ่มเพื่อนๆเข้าไปด้วย
เอาไหม
พอแต่บ้านเราที่เขา
เขาก็คงจะแบบว่า
ฮะ
คอยบ่กินข้าวให้มือ
เขาจะพาไปเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่ข่าวจกไว้
ล่องปงล่องแก่งอะไรเนี่ย
จานสอด
กับ
ปลอดภัย
กับเพื่อนเพื่อนๆเขา
อันนี้ค่ะงาน
คงจะ
อ่ะป้าแถวบ้านเจ้ายังไม่ได้กินข้าวเจ้ากินอะไร
adventure adventure
ตัวนี้ก็เอามาตะวัน
พอแล้วอิ่มแล้ว
กินอะไร
ปลาทบ้านกินตำบักฮวง
บอก
นานๆนานๆทีจะพาโอม
อันเดียวรู้เรื่องเลยอะ
โอมก็จะแบบอยากไปเที่ยวแบบนี้
ฮะจ้ะกระเทิบมีกระเทิบไปไหมก็จะเข้าไป
บ่าวมืดไม่เห็นลงคลิปเลย ปากกับว่าในโลกอยู่พี่น้องเลย
โทรศัพท์ยาก
มันห่อน
ลูก ยาที่ลงเดี๋ยวมั้ง
เออ เดี๋ยวทำยาลงทำยาเฮ็ดอืม
นอนเว้นแบบ
อืมมันมาได้นะนอนเว้นอยู่บ่จะ
อืม
บ่เฮ็ดนะอืม
ถามทายได้ปะสิโดดนางร้านนี้มึงแรง
อืมโดดโลด
โดดแล้ว
อืม
เห็นดูเรื่องเห็นท้าย
อืม
ถ่ายบ่ทันแล้วอยู่รถนี่เนาะ
ไว้พี่ก็
เอาช็อตเด็ดโดดทำไม
ท้ายตอนเรียนเหรอ
มันวิ่งหนีอะไรเก่ง
อืม
บ่เห็นแล้วของหน้าของหลังอะ
อืม
โอ้ยคนลาวหายกระได
มันบ่มันบ่มุมคุ้มเพิ่งดอกยากเจ้าก็นำมันไปคุ้มเพิ่งแล้วมันแล่นลงมาไป
แล่นลีไล่กันอยู่เนี่ย
มันสิไปใส่
หน่วยแรกก็จะไม่ค่อยโดนรถเนาะไม่ยาเจ้าก็ต้องแต่บอกค่อยน้าเราคนกินพยานี่นะ
เนาะ
โอ้ยถึงว่ามันหนาวบ่เอ่ย
พอแล้ว หน่วยแรกก็จะไม่ถือรถ
น่าเนาะ
เมื่อวานต้มใส่ตู้เย็นไว้
คำว่าแซ่เหิงหลายแห่งเน่าเด้ออ่ะ
โอ้ผงสดจากหน้าบักคามนี่ก็ปวดหัวแล้ว
พอดีเป็นสมพอดีเป็นสมใบ
คู่โคก
ก็บักคามกับพวกควบมาจนแงะมาเลย
มะขาม เอ อยำตัดเลยสมพอดี
มันหมดกระโดดมา
มันโหลนเนาะก็เป็นจังไดจังไหนมันก็บก
อืมก็ลูกทุ่งอ่ะ
กินอะไรเนาะตำบักหุ่งค่ะตำบักหุ่งนี่กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
อาหารป่านะหมู่บ้านเนี่ยก็จะกินใกล้ๆต้นมะม่วง
ใครยุใบใหญ่
วันนี้กินใต้ต้นมะขาม
ญี่ปุ่นนั่นญี่ปุ่นต้นมะขามพัดเวิ้งเวิ้งอยู่
บักม่วงใครยุใบใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะคุณอภัยวันก็ ก็คือไม่ได้อะไรมากหรอกคือแบบนานๆทีโอมจะบอกว่าอยากไปเที่ยวกับเพื่อนนะ
ตัวมาแซ่บบ่ตำบักหุ่ง แซ่บเนาะตำบักหุ่ง
ก็เลยแบบ เออ
เนาะเนาะแซ่บบ่
แม่ก็
ก็
แซ่บเนาะ
ทุ่มทุนทุกคน
มันย่านไม่ได้กิน
ไปนอนหนึ่งคืนว่าจะไกลหน่อย
ลาบอยูหันเดี๋ยวเมื่อที่ผัดอันนั้นน่ะเดี๋ยว
ยกไว้ให้เพิ่นแน่เขานั่น
เออไว้หั่นนะ
ลูกเสือเราก็ลงมาหาลาบเมื่อเช้านี้นะบอก
เขามันแต่ว่า
อืม
อืมลาบ
อือฮึ
อ้าว
โอ้ยเนาะจะเป็นหย่อยมันจะเป็นบักขามงาบักขามเลย
ผักนี่
ไอ้โป๊ตำอ่อนส้มพอดีแบบแบบแบบมะขาม
อืม
อ่อนส้มบ่บ่ได้อ่อนส้ม
อ่อนส้ม
ลืม
นี่ไง
ลืมใส่มะนาว
มาถามมาแล้ว
อ่า
ตัวนั้นมันลืมใส่
ใบบักขามตกปานหิมะวันนี้แม่
ลืมใส่มะนาว ลืมใส่มะนาว
นั่งอยู่นี่ใบบักขามตกปานหิมะโอ้
หิมะธรรมชาติ
หิมะธรรมชาติใบบักขามลูกตำบักฮุงหมดล่ะ
มาวันเดียว
ตัวตื่นมาตัวมาเห็นตัวตัวเห็นอะไรตัวเมื่อเช้า
เอาโกงคนรุ่น
เอ้ยข่อยสิไปง้อเจ้าเฮ็ดหยัง
อืมเขาไปใส่หมด
มันยังดีใจมันอยากคุณเจ้าทายมันนี่ที่ตาย
เออ
เนาะมันมาแล้วตัวไปที่มอเตอร์ไซค์หาบ่
ใช่ไปเรื่อยเรื่อยประเทศน่ะตกใจแบบไร
สะอ่อนเลยเนาะ
ขี่มอเตอร์ไซค์รอหาที่ยาที่ยาที่ใส่เนี่ย
ถามหากัน
มันสิสะอ่อนอะไรเนาะ
อืม
ข่อยบ่ถามหาเจ้าดอกมีแต่เจ้าแหละถามหาข้อยอะ
มาแม่บอกว่าไม่ใช่เขาไปใส่หมดไม่ถามหากันเหรอ
เขาลูกเขาแม่
บ่ได้มีประโยชน์หยังกับข้อย
อืมเราดูมาห้าปีก็ป้าก็กินแต่แบบนี้มันกิน
เบา
จำไว้บาดนี้
บ่
จำไว้บอกกันยัง
อืม
จำไว้
ให้กินข้าวสารเด้อบัดนี้
บ่แม่นเจ้าเห็นหน้าเฮ็ดกับข้าวแหน่กินทานแหน่
จำไว้
ตั้งหัวข้อให้
อืม
ขนมจีนก็นุ่มนุ่ม
มาแล้วพ่อ
เนาะ
ฝากข้างหน้า
กินเบิ่ง
อนุบาลได้นั่นน่ะมืด
อ๋อแซ่บอยู่
เอออนุบาล
เอ้า
มันแซ่บเนาะ
มาแซ่บ
อือมันแซ่บอยู่มันบ่เผ็ด
ผมมาบ่แม่นอนุบาล ผมอนุบาล
เตรียมอนุบาล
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 ที่มันตำอยู่นั้นกินผู้เดียวมันแลกลิ้นผ้าจอกเลย
นี่น้อง
ทำกับข้าวอะอยากจะทำเผ็ดแต่ส้มตำมาเผ็ด
อืม
แม่นกะเพราอย่าให้เผ็ด
เมื่อนั้นตำข้าวปุ้นบ่มัน
อืม
แม่นบ่
แม่น
แกงหอยมีเฮ้ยเพชรแกงเฮ็ดมีเฮ้ยเข้ม
กินกะเพราข้อยบ่กินเผ็ดแต่กินตำบักหุ่งข้อย
แล้วก็
อะไรก็
ไม่เป็นไร
เพื่อนๆเขาก็โตแล้วแหละทุกคนก็ไม่ไปแกล้งเพื่อน
อืมลูกบ่
เห็นแล้วเพื่อนๆน้องโอมน่ารักมากเมื่อคืนน่ะมา
ๆเมื่อคืนก็มาส่งพี่โอม
อืมส่งน้องโอมมาน่ารักมาก คุยกันเฮฮา
นี่ไม่ใช่น้ำแข็งไม่รู้ค่ะ
แต่จังหวะมันว่าเนี่ยมันว่าแต่แปลว่า เพื่อนเพื่อนโอเคหรือเปล่าลูกจะไปโน่นไปค้างไปโน่นอย่างเงี้ย
เฮ็ดไรบ่ได้
ก็บอก เพื่อนโอมดีที่สุดแล้วตรงนี้นะแม่
แม่เป็นคนโทรเข้าเนี่ยหนูจะรับความสายก่อน
อ๋อเดี๋ยวค่อยเบิ่งก่อน
อ๋อตัวนั้นปลามีปลาแดกโตก็
เออประแดกตัวประแดกต้อนอยู่เนี่ย
แต่คุณบ่ได้ว่า
ฮะ ยังไง
ตำคนละถ้วย
ไปไปโทรศัพท์โทรไลน์
โอเค
ติดมือได้ประแดก
เห็นว่าหยิบ
ข้าวหันรถก่อนเลย
เอาผู้ใหญ่เขาก็กินเบิดก่อนเด็กน้อยเนาะ
ไม่จ่ายเด็กหน่อย
อ่ะทีนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
นี่จะเด็กน้อยแล้ว